เจอเห็ดผึ้งดำอีกแล้วค่ะ เก็บเห็ดผึ้งดำต่อไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ยดูค่ะสวยงามขนาดนี้จะให้ป้าอ้นเดินผ่านไปเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะอีกดอกหนึ่งนู่นอยู่นู่น นี่ ได้อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยหัก คุณพี่กลมกลืนกับไอ้ดอกสนมากเลยนะคะ อุ้ยสวยค่ะ นี่เดี๋ยวเจออีกดอกหนึ่งเดี๋ยวป้าอ้นพาไปดูอีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ตามมาตามมาจ้านู่นจ้ามันอยู่ตรงนู้น สวยงามอารามแท้แลตะลึง ไปอยู่กับป้าอ้นอีกแล้วนะจ๊ะ สวยงามค่ะ หุยทุกคน พระเอกของงานนี้เลยค่ะ หุยมันสวยมากค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว้าว บรรจงค่ะ นี่ค่ะหุยสวยงาม ทำไมกล้องวันนี้มันไม่ค่อยจับให้ป้าอ้นนะ นี่ค่ะสวยค่ะ เด็ดค่ะเด็ด เจอดอกใหญ่ค่ะ ไม่ทราบว่ามันยังกินได้หรือเปล่าหนอ อุ้ยหมวกยังแข็งอยู่ค่ะ โอ้ยหนอนเจาะแล้วค่ะ กินไม่ได้แล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า ก็ยังมีให้ฟินอยู่จ้า นี่อุ้ยขายาว ก็ยังพอได้ให้เห็นเรื่อยๆนะคะ นี่จ้างัดทั้งงัด สวย เจอแต่ดอกสวยๆเลยค่ะหลังจากที่ป้าอ้นหั่นไอ้นั้นนะอุ้ยได้เจออีกดอกตะมุมีอีกดอกหนึ่งหลังจากที่ป้าอ้นเก็บไอ้นั้นมาเป็นขวัญถุงอะค่ะ นี่ เจอแต่ดอกงามๆค่ะทุกคนวันนี้ โอ้ย หมวก อุ้ยยังกินได้จ้า ยังมีอีกดอกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ขายาว อุ้ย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 แหวกค่ะ อุ้ยสวย ยังมีดอกเล็กอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะอยู่ตรงขอน นี่คือที่ได้วันนี้ค่ะ ได้หนึ่งแกงพอดีนะคะ คิดว่านะแกงใหญ่ๆเลยโหสวยค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ